สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับวันนี้เปิดเป็นวัวนะครับเพศผู้นะครับวัวพอพันธุ์นะครับวัวตัวนี้อายุสองขวบกว่านะครับสองปีกว่านะครับตัวนี้เคยมีประสบการณ์ทับแล้วนะครับไข่ติดดำมานะครับลึงกำลังสวยเลยครับพี่น้องครับลูก เอช เค นะครับสี่สามสามเป็นว่าครับลูกเอช
ครับผม
เค เอ่อลูก เอช เค สี่สามสามนะครับดูจากประวัติใบเนี่ยผมผมกับพ่อหูจักกับหมอเพิ่นอยู่นะครับพี่น้องครับเรื่องสีเรื่องหยังก็ได้นะครับใบหูโบดนะครับลักษณะแข้งแข้งขาใหญ่ดีนะครับพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ดีลำตัวยาวดีนะครับกล้ามเนื้อใส่ได้นะครับพี่น้องครับเม็ดสีกะใส่ได้เนาะครับเม็ดสีดีนะครับพี่น้องครับเม็ดสีดีกกหางใหญ่นะครับที่สำคัญนิสัยดีเนาะพี่เนาะนิสัยดี
ครับนิสัยดีมากเลยครับนิสัยดี
อ่านิสัยดีนะครับอืม ลำตัวใส่ได้ครับพี่น้องครับ
นิสัยดีครับ
หน้าตากำลังรอครับพี่น้องครับ
นิสัยดี
โอ้ส่วนสูงประมาณสักร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ราวๆร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับใบหน้าสวยนะครับพี่น้องครับ เหมาะสำหรับทำคุมฝูงนะครับพี่น้องครับเฮ็ดเอ่อพอคุมฝูงนะครับลำตัวดีนะครับพี่น้องครับสีใส่ได้นะครับพี่น้องครับสีใส่ได้ หางงามดีนะครับแข้งขานะครับที่สำคัญแข้งขาเพิ่น นะครับมัดกล้ามเพิ่นเด็ดดีนะครับพี่น้องครับเม็ดสีก็ใส่ได้นะครับพี่น้องสนอกสนใจโทรมาสอบถามเลยครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับศูนย์หกสี่สี่ แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับพี่น้องครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับเอาไปเฮ็ดเอ่อพอคุ้มฝูงนะครับพอพันธุ์บ้านเฮานะครับบ่อายไผนะครับลูกออกมากะ กะสีงามไปหนะนะครับพี่น้องครับไปเฮ็ดกับไปผสมกับแม่บ้านๆเฮาหรือว่าแม่เกรดกลางๆนะครับสามารถเฮ็ดพอคุ้มฝูงได้เด็ดดีนะครับเรื่อง มัดกล้ามเนื้อขานะครับใหญ่ดี นะครับยืนงามนะครับพี่น้องครับที่สำคัญนี่นิสัยเพิ่นดีนะครับ ลึงลึงลึงใส่ได้นะครับพี่น้องครับ ย่นกำลังสวยเลยนะครับพี่น้องครับบ่เกินไป นะครับบ่ตวมเจียมนะครับ มั่วเกตนี่หรือว่าใส่นี่กำลังของดีครับพี่น้องครับกำลังของนะครับเอาสนใจโทรมาสอบถามครับศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหกครับพี่น้องครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับตัวนี้เป็นลูกของ เอช เค สี่สามสามนะครับมีใบนะครับทับโดยคุณหมอชัยยานะครับพี่น้องครับมีใบมีใบผสมนะครับพี่น้องครับ อ้าวลำตัวยาวกำเนื้อดีนะครับพี่น้องครับสีจัดจ้านนะครับบ่มีด่างข้อหมองนะครับมีมีมีไต หมองหมองลึงน้อยๆนะครับพี่น้องครับที่สำคัญนิสัยดีนะครับหน้าตาสวยนะครับพอสมควรสนใจโทรมาสอบถามครับศูนย์ หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับบวกค่าจัดส่งกิโลสิบห้าบาทนะครับเอาพี่น้องพิจารณาเอานะครับมักจังโทรมานะครับประมาณอ่าบ่มักผ่านได้นะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ นะครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับจดให้ท่านครับศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหกบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับเปิดราคาใต้คลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ